วันที่สองนะคะ วันนี้เจ็ดโมงเช้าเราก็ออกแล้ว
เพราะว่าเราจะไปทานอาหารเช้ากันโกเผือกโกดำ
มันเป็นยังไงคะโกเผือกโกดำ
มันเป็นขนมปังสังขยาหลายๆสีอ่ะ
อื ม
แล้วก็มีพวกไข่กระทะพวกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเปิดประตูกัน มีคนหิวแล้วนะคะ อุ๊ย อากาศดีมากเลย ออกมา ยังไม่ได้ดูอุณหภูมิเลยนะคะ แต่ว่าเย็นมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปที่โกเผือกโกดำ แล้ววันนี้เราจะไปไหนอีกนะ
แม่กำปอง
แม่กำปอง นี่ดูชุดก่อนนะคะ นี
สำห่รับแม่กำปองโดยเฉพาะค่ะ
เตรียมมาแล้วโดยเฉพาะค่ะ ไปค่ะ นี่คือใบที่ให้สั่งที่เล็งไว้นะ ต้องมีชูสังขยาปะ
อืม
อืม อะไรคือปังอ้อยคืออะไรอะปังอ้อย
Charcoal toast กับ brown sugar
อ๋อ แปมเล็งไว้ว่าจะกินนมน้ำผึ้งพี่ปันอะ
สั่งนมน้ำผึ้งไป ฉันสั่งโอวัลตินเย็น
โอนตีนเย็น
อืม แล้วก็มีนี้
โกปื้อ โกปี
โกปี
<laughs> ก็มันปื้ออะโกปื้อ โกปี
เอาปื้อเหรอ
ปีออไม่รู้อ่านไม่ออก แล้วก็นี
ไข่กระทะเด้อ
่ อืม
ได้ได้เด้อ
ไข่ลวกอะ
อืม สั่งไปหมดเลย
แต่ เดี๋ยวลองไปติ๊กก่อนว่าจะกินอะไรบ้าง มาแล้วขนมปัง
น่ารักมากเลย
เขาเรียกอะไรนะสังขยา นี่สีสีน่ารัก
สังขยาสี่สี
น่ารักปุกปิ๊ก
กับขนมปังนึ่ง
เราสั่งเป็นแบบนึ่งไปนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะปังอ้อยเมื่อกี้อ่ะ มันจะเป็นชาโคแล้วก็น้ำตาลนะคะ นี่นะ มาแล้วพี่ปันสั่งโอวัลตินเย็นไปนะคะ
อืม
แล้วก็ไข่ลวกคนละหนึ่งแก้วไปเลยนะ แล้วของแปมเป็นนมน้ำผึ้งค่ะ เป็นดีมาก
น่ารัก
อืม มาอีกหนึ่งนะคะ ถ้าไม่เยอะจะใช่เราเหรอ
ไข่กับไข่ อันนี้สั่งแบบพิเศษไปเลยจ้ะ
อืม อืม
มันขาว
ดูสิดูสิ เมื่อกี้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ
หกร้อยสามสิบสองค่ะ
สองโต๊ะนะคะ โต๊ะแปม แล้วก็โต๊ะปานกด้วย
แต่ว่า
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแม่กำปอง ตอนนี้เรามาถึงแม่กำปองแล้วนะคะ นั่งรถนานมากจนเกือบเมารถเลยเนาะ <laughs> แบบ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกิ่วฝิ่นก่อน
อือฮึแล้วก็เมื่อกี้ไปดีลรถไว้นะคะ
ก็คือให้เขาพาไป
คนละหนึ่งร้อยบาท
คนละร้อย
อือหือ
รถยกล้อเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วนี่นะคะ
เขาก็จะพาแวะน้ำตกกับร้านกาแฟอะไรด้วยก็ไม่รู้
อืมอืม
ที่ถามเขาเมื่อกี้ร้อยหนึ่ง
อืม หนึ่งร้อยบาทได้ได้หลายอย่างนะคะ
อืม อืม
ไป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  ส่วนนี้นะคะก็เป็นรถที่เขาจะพาเราขึ้นไปนะ อืม นี่นะคะ
อุ้ย ตอแหล
นี่รถเรา
หนูให้ได้มากกว่าตอแหล บอกเลย
นี่เลยวู
เหมือนนั่งรถแด้งเลย
จริงๆเราขับขึ้นไปเองได้ไหมคะ
อืมยากนะ
แต่ว่า เอ่อ ทางมันค่อนข้างจะ เออใช่เราก็ให้คนพื้นที่เขาขับไปเนาะ นี่ตอนนี้เรามาถึงตรงกิ่วฝิ่นแล้วนะคะ ด้วยรถที่เรา ดีลมาเมื่อกี้นะคะ อีกสองร้อยเมตรต้องขึ้นไป วู้ ไงคะ หนูเหนื่อยแล้วค่ะแม่
นิดเดียวยัง
<laughs> ต้องต้อง โชคดีหน่อยที่มันแบบอากาศเย็นอะ
อากาศเย็นแต่เย็นจริงๆเนาะ
เนาะ โอ้เหนื่อย
นี่ขนาดเป็นเดือน กลางเดือนกุมภาแล้ว
<laughs> เดินถอยหลังขึ้นเหรอคะ
ถ้าจะหล่นแล้วบอกกันนะ
ยางมันตรงอย่างเดียว
โอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ทันแล้ว
โอ้สวยนะ
ไม่ทันแล้วเดินไปข้างหน้าขึ้น
ว้า เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเนาะแต่ว่า อากาศมันดีอะค่ะ มันเย็น สองร้อยเมตรก็ใกล้นิดเดียว อยู่ข้างหน้าแล้ว ว้าว ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ
ดูดิ
นี
เห็นเหมือนกันเลย่สองข้างสวย
สองข้างนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นสันเขาไงเนี่ย
เขาบอกให้ไปตามหารอยเท้า ข้างขวาเชียงใหม่ข้างซ้ายลำปาง
ลำปาง
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูซิ อยู่ตรงไหนกัน
ขึ้นมาหารอยเท้ากัน
นี่ค่ะเจอแล้วนะ
ไม่ไงรอยเท้าที่เขาบอกรอยเท้าที่เขาบอก
อ้าวแสดงว่า แสดงว่าตอนนี้หนูอยู่ลำปางเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ลำปาง
เราอยู่ลำปางนะพี่ปานบ๊ายบาย
นี่
บ๊ายบายพี่ปาน
เขตแบ่งเนาะ
<laughs> อืม
จังหวัดใช่ไหมครับ
โอเคบ๊ายบาย
อยู่คนละจังหวัด
เป็นอะไรกันเนี่ย
ดูสิพี่ปั๊มอยู่เชียงใหม่
เอ้ย
เป็นอะไรกันเนี่ย
เราอยู่ลำปาง
เป็นอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ลำปางนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่
<laughs> นี่นะคะกิ่วฝิ่นนะ เป็นอุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อนเหรอ อืม สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย พันห้าร้อยสิบเจ็ดเมตรนะคะ ชอบมากเลยอ่ะคือ
ย้อนแสงปะ
มันเห็นเป็นภูเขาซ้อนๆกันไปหลายๆลูกไหนเดี๋ยวจะลองนะคะว่า
ย้อนแสงปะ
ย้อนไหม <laughs> นี่นะคะพี่ปันเนี่ยถึงว่าเขาจะกลัวความสูงนะ
มันได้มุมตรงนี้ว่า ถ้าถ่ายรูปก็คือ
แต่เขาก็ ยืนถ่ายรูปได้เปลี่ยนไปร้อยท่า
เสียดายยายนะ
นี่ตรงตรงเนี้ยมันเป็นแบบมองเห็นข้างล่างด้วยอ่ะ
โอ้ ยายขึ้นมาโดนด่าแน่ยายเดินไม่ไหวอ่ะร้านมาอยู่ตรงนี้ ว่ามาใหม่เร็ว
สวยงามนี่คืออะไร Lonely Tree เหรอเนี่ย นี่นะคะลงมาฝั่งตรงนู้นก็เป็นลำปางแล้ว
เนี่ย
ฝั่งนี้เป็นเขตจังหวัดลำปาง แต่ว่า
ตอนนี้เป็น
ฝั่งนี้เป็นเขตจังหวัดเชียงใหม่ ทุกคนเข้าใจผิดนะเมื่อกี้
เอาใหม่ เอาใหม่ ตอนนี้
อันเนี้ยคือตรงเนี้ย
เท่ากับเรายืนอยู่ลำปาง
ลำปาง ถ้ามองไปตรงนั้นก็จะเป็นเชียงใหม่ใช่ไหมแต่ถ้า
ใช่แต่ถ้าเราอยู่ฝั่งนู้น
นี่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  ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเชียงใหม่ มองไปฝั่งนู้นจะเป็นลำปาง <laughs> เออ เข้าใจผิด เข้าใจผิด
แล้วที่ต่อไปมันเป็นอะไร
เดี๋ยว ที่ต่อไปเราจะไปแวะน้ำตกกันนะคะ
ไปอุทยานแจ้ซ้อนนะครับไปน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน
อ๋อลำปางใช่ไหมคะ
ไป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  น้ำตกอะไรนะ
อ่ะจับเลยครับจับเลย
นี่ ถ้าตรงไปอีกจะเป็นอุทยานแจ้ซ้อนนะคะ
ไปนี่ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่ลำปางนะ
นี่
นี่
นี่เรามาเชียงใหม่แล้ว
เราเข้าเชียงใหม่แล้ว เร็วมาก
แม่น้อยเขาตื่นเต้นจริงๆนะกับการข้ามจังหวัดตรงนี้นะคะ
ตื่นเต้นมาก
โอ้ นี่มาถึงตรงน้ำตกแม่กำปองแล้วนะคะ ก็คือมันก็อยู่ตรงเชิงเชิงจะทางขึ้นที่จะขึ้นไปกิ่วฝิ่นเมื่อกี้แหละนะคะ
นี่ไงก็คือถ้าขึ้นไปทางโน้นก็จะไปกิ่วฝิ่นถ้าไปทางนี้ก็
ใช่ น้ำตกแม่กำปองไปกัน
เป็นน้ำตกแม่กำปอง
นี่สวย นี่เลยน้ำตกตกมา นี่ตรงนี้ก่อนนะคะ เหมือนว่าเนี่ยจะมีบันไดขึ้นไปทางนู้นด้วยนะ น่ะดูสิ
ไม่รู้ขึ้นไปได้สูง
ใช่ไหม เรา อ๋อไปข้ามสะพานตรงนู้นก็อาจจะเดินขึ้นไปไม่รู้เหมือนกันว่าสูงแค่ไหนอ่ะ
แต่เขามีเขียนว่ามีน้ำตกข้างหน้าระวังลื่นล้มแสดงว่าตรงไหน
อืม น้ำใสมากเลย เนี่ยค่ะ อ่า พอเตอร์ไทม์นะคะ
แล้วมีข้างบนอีก
ว้าว เมื่อกี้นะเรากลับมาจากน้ำตก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
แม่กำปอง ร้านกาแฟ
ระเบียงวิว
ระเบียงวิวจริงๆตรงนี้มันมีบริการห้องพักด้วยเห็นปะถ้าเรามาค้างแม่กำปองอ่ะเรามานอน
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะ
ที่นี่ได้เออ
มันเป็นมุ้ง ฮะ ก็มันมันเย็นไง เขาไม่ต้องมีแอร์นะที่เนี่ย
อืม ไปค่ะ เราจะเข้าไปกินกาแฟกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้า จ้า
สะอาดนะคะ ดูวิวสิ ชิราคาวาโกะปะเนี่ย
ของปันเป็นมอคค่าเย็น
เราสั่งน้ำมาแล้วนะคะ
สามหนึ่งสามหนึ่งสามไหวละ ยิ้มเลยเว้ยเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าเปลี่ยน
นี่นะคะ แล้วเราก็นั่งคาเฟ่เสร็จแล้วก็ให้รถ ช่วยพาส่งลงมา เอ้ย ลงมาส่งข้างล่างนะคะ
ครับผม
เออ นี่น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้จริงด้วย นี่พี่ปันชอบเลยนะ เนี่ยมีแบบนี้ด้วย นี่นะคะ อืม เวอร์อยู่ แต่ก็ใส่ได้ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่ นี่ดูชุดสิ น่ารักไปหมดเลยอ่ะ
เป็นไง
เออ น่ารัก
ใหญ่มากดีแล้วจะได้
นี่ จังจัง นั่นไง แม่กำลังซื้ออะไรอยู่ปะนะ
อ๋อเขาวุ้น
<laughs> โควุ้นเหรอ
เขาตบตูดขวดอ่ะ
แล้วมันเป็นวุ้น
แล้วมันก็เป็นวุ้นเลย
เอาเบียร์ให้ตันหน่อย เบียร์
นี่ไง ดีกว่าพี่ที่เซเว่น พี่ที่เซเว่นแบบ
เจริญพี่ท้องถิ่น
อ๋อเนี่ยอันนั้นนะพอตบแล้วมันเป็นอย่างนั้น นี่เลยโควุ้นเขาใส่แก้วมาให้อ่ะ
แต่ไม่เต็มแก้วอ่ะใส่แก้วแล้วไม่เต็มแก้ว
แต่ก็ขวดหนึ่งอะนะคะ
เออกดหนึ่งสามสิบบาท
เหมือน Slurpee ไหมพ่อ
นุ่มกว่านะอร่อยกว่า
จริงเหรอ
เออมันอร่อย
น้องกินด้วย <laughs> นี่นะคะ จุดนี้แม่บอกว่าใครมาก็ต้องถ่ายนะ นี่นะคะ ลุงปุ๊ดกับป้าอะไรเนี่ย
ปี้เลย ลงพุทธป้าเป็ง
ลุงปุ๊ดป้าเป็งนะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่มาถือว่าพลาดเลยนะตรงเนี้ยถ้ามาเราไม่ได้ถ่าย
เป็นเวิร์กที่สวยนะ ต้องถ่ายรูปตรงนี้ซะหน่อย หนูเห็นไส้อั่วแหละ ไส้อั่ว
มาร้านเนี้ยแนะนำแนะนำ
จริงเหรอ ไส้อั่วแม่นิ่ม ไส้อั่วแม่นิ่มเนี่ยเหรอแม่
ขีดเท่าไหร่อะคะ
มีหมูทอดด้วย
โอ้
สามสิบบาท
ขีดเท่าไหร่นะ
สามสิบ
อืม
เออมีหมูทอดไก่ทอดด้วยอ่ะ
มีเคียงดาผัดไข่ที่เรากินเมื่อวาน
เออ แล้วก็เมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะ ที่ซื้อไส้อั่วมาอร่อยมาก
อืมจริงจริงให้ดูให้ดู
นี่ นี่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 
นี่อ้าว ทำไมงั้นล่ะ
อืม
มาแล้ว
อืม อร่อยมากอ่ะหมูทอด
โอ้ยมันหมูทอดอร่อยจนต้อง หมูทอด
อร่อยมากกรอบกริบเลยอ่ะ อืม
อร่อยมากอ่ะ
อืม อร่อยสุดยอด
กินอีกกินอีกซื้อซื้อกลับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อุ้ยไม่ใหญ่จังอ่ะ
หนูเอาไส้อั่วค่ะ
ไม่หรอ
หนูชอบไส้อั่วมากกว่าหมูทอด
ไม่เก็บตังค์
อืม อืม
นี่นะ
อันนี้คือคือ
ไข่
ไข่ปาบนะคะนั่นคือไข่ตุ๋นใบตองนี่
เป็น
เอาอันนั้นนะคะ
ยี่สิบบาท
อืม
อ๋อต้องใส่แม็กกี้ใส่อะไรด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ มันมันมีรสอยู่แล้วป่ะคะ แต่ใส่นิดนึงเนาะ
ยี่สิบบาทนะคะแต่ ขอบคุณค่ะพี่ปานซื้ออะไรคะพี่ปานกินอะไรอ่ะ อุ้ยรสบานอร่อยไหม
พ่อ พ่อ
อร่อยไหม
พ่อถามว่าได้อะไรมา
อืมเรียกว่าแอปเปิลเมือง
แอปเปิลเมือง
แอปเปิลน้ำนมแอปเปิลสตาร์ครับผม
แล้วมันเป็นรสยังไงอ่ะ
ว้าวเป็นแบบนี้
<laughs> หมอว่ากระถูกอะไรชิมดู
ลองชิมลองชิม กินได้ทั้งอันเลยเหรอคะ มีเม็ดไหม
มีเม็ด
ว้าว นี่เราซื้อมาโลโลหนึ่งแอปเปิลเมือง อร่อยดีหุ้ยถุงจะขาดเห็นถุงจะขาดไป
จริงว่าถุงจะขาดเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินต่อกันดีกว่า หนูจะซื้อไส้อั่วกลับ
เจอแหนมค่ะ แหนมย่างใบตอง
ยังไม่ตอง
นี่
หน้าตาแบบนี้เลย
ได้อีกแล้ว
ห่อละยี่สิบ
<laughs> หนูก็ได้ไส้อั่วไปเพิ่มเหมือนกัน
ร้อยหนึ่งไส้อั่ว
อืม <laughs> นี่นะคะคือ คือ จะขึ้นมาเอารถนะคะ แล้วให้ คุณยายรออยู่ข้างล่าง แต่หนู เหนื่อยมากแม่ นี่นะคะ นะ ก็เป็นขั้นขั้น ขึ้นไป ชันเกิน ตอนนี้นะคะเราขึ้นรถแล้วกำลังจะลงจากแม่กำปองไป
เมื่อกี้เขามาถามแต่น้อย
ไปไหนนะแม่
นะไป
เข้าซอยเข้าซอยแม่สายนะคะ น่าจะชั่วโมงหนึ่ง
อีกชั่วโมงกับห้านาที
อืม ไปค่ะนี่ระหว่างนี้ก็ซื้อ ไส้อั่วมาลองท้อง
หมูทอด
อร่อยมากนะคะไส้อั่วแม่นิ่มมาแล้วต้องลองนะ
แล้วยังมีแหนมด้วยนะ เราลอง
นี่ค่ะ หลังจาก
ลงมาจาก
ผ่านไปเออ
ม่อนแจ่ม เอ้ยไม่ใช่ม่อนแจ่ม
เอ้ยไม่มั่นใจไม่มั่นใจละแม่กำปอง
แม่กำปอง เราก็ใช้เวลากลับเข้ามาในตัวเมืองประมาณชั่วโมงกับสิบห้านาทีเนาะ
เออ ค่ะ ตอนนี้ก็
เราก็จะมากิน
กินข้าวซอยแม่สายนะคะ
ข้าวซอย แก้มือจากเมื่อวานที่มาแล้ว
มันปิดนะคะเออ
หมดเนาะ มันยังไม่ปิดด้วยเมื่อวานแต่มันหมดก่อน
หมดก่อนใช่ใช่โอเค
จะหาที่จอดรถยากนิดนึงนะร้านเนี้ย
เราก็ไปจอดแปะๆไว้แถวๆนี้นะคะ
ข้างๆ
ก็เดี๋ยวไป ไปกินข้าวกันก่อน ถึงแล้วข้าวซอยแม่สายนี่ค่ะ เรามาถึงเนี่ยขนาดมาถึงยังบ่ายๆกว่าๆก็ยังเหลือแค่ข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะคะ เดี๋ยวนี้แบบจะกินข้าวซอยเนื้อ มาแล้วนะคะของแม่เป็นไอ้ข้าวซอยลูกชิ้นหมู เพราะว่า
ลูกชิ้นหมูก็
แม่ไม่กินเนื้อ
จะมีหมูสับมาให้ด้วย
อืม
ก็เลย
น่ากินดีนะ
ใช่ แต่วันนี้อย่างที่บอกไง มันเหลือแค่เนื้อกับ
ลูกชิ้นนะคะ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูอ่ะ
<laughs>
แล้วแม่ไม่กินเนื้อก็เลือกได้อย่าง
นี
ลูกชิ้
เดียว
่
นหมู
ส่วนอันนี้เป็น
เคยกินลูกชิ้นหมูไหม
ลูกเอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้นเนื้ออันนี้เนื้อเลย นี่ดูเนื้อเขาก่อน โอ
ทำไมของพี่ปันดูเนื้อเยอะ
้
เท่ากัน
บ้า
แต่เขาจัดจาน
แล้วนกกินวันนั้นแม่กินอะไร
นี่มันอยู่ข้างนี้
เรียบร้อยนะคะ เสื้อขาวกินข้าวซอยมันก็จะต้องประมาณอย่างเงี้ยตลอด <sighs> ยังไม่ทันเริ่มกินอ่ะ ยังไม่ทันเริ่มกินอ่ะหนูอ่ะ <laughs>
ถ่าย
หลังจากที่กระเด็นเปื้อนเสื้อไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรนะคุ้ม เพราะเนื้ออร่อย
มาก เหมือนเนื้อเปื่อยเลย
ไหนไหนไหนโชว์เนื้อโชว์เนื้อ
เนี่ยเหมือนเนื้อเปื่อยเลย
อืม มันก็คือเนื้อเปื่อยแหละ
มันเป็นเนื้อเปื่อยวะ
เนื้อตุ๋นอะ
อร่อยนะ
อ๋อไปค่ะจัดการต่อของแม่คะเป็นไง
นิ่มแบบ
ลูกชิ้นค่ะ
เฟรีกูด
ลูกชิ้นอร่อยไหมล่ะคะ
ลูกชิ้นหมูทั่วๆไปเลยแต่ว่าตัวน้ำน้ำข้าวซอยอ่ะเข้มข้นมาก
อืม
อร่อย
คือเมื่อกี้นะคะที่
อ่าร้านก็ได้
ไปไอแดนเทวดามา
อืม
มันคนเยอะนิดนึงก็เลยไม่ค่อยอยากเข้าไปเท่าไหร่เออ
คนเยอะ แล้วมันโควิดนะเนาะเราก็ไม่เอาดีกว่าคนเยอะ
เราก็เลยเลยมากินข้าวเลยค่ะ
กลับเข้าเมืองมาเพราะว่าในเมืองกว่าจะมาจากตรงนั้นน่ะมันก็ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะก็เลยมาเลือกกินข้าวเลยดีกว่า
ชั่วโมงหนึ่ง คั่วไก่นิมมานนะคะ
ก็อันนี้เป็นธรรมดาคั่วไก่แล้วเขาก็มีหลายอย่าง มีทะเลด้วย
อือหือ
ผัดซีอิ๊วบะปลา แล้วก็มี
มีหมูสะเต๊ะก็มีเมื่อกี้เห็นน่ะ
กับข้าวก็มี อืมสเต๊ะ นี่ไง แม่เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเดี๋ยวนะ
กินข้าวซอยนี่นะคะ
มันชามะนาวเหรอนั่นชา
กินกล้วย
เก๊กฮวยของพี่ปัน
ดำเย็น
อ๋อธรรมดาของป้านก
น่ะ มีดอกไม้ที่พี่ปันเขาชอบด้วยนะ
คล้ายๆที่เมื่อวานเรากินอ่ะที่มันแบบ
แล้วก็นี่ อัญชันมะนาว
น้อยถ่ายรูปนิ่งด้วยนะคะ
หมูสะเต๊ะค่ะว้าว
เดี๋ยวฉันถ่ายเธอด้วย
เป็นหมูหมูสับ
น้องน่ากินมาก
อย่างเนาะ
หมูสะเต๊
แล้วเราก็ แต่เราก็สั่งคั่วไก่มาด้วยนะนี่ มันเป็นของสำคัญสิเนาะมากินคั่วไก่นิมมาน
อืม
ไม่ก็จริงๆ
นี่นะคะแปมแบ่งกับแม่เพราะเรากินมาตลอดทางเลยอะ
แต่ไม่งั้นแม่กินนี้อ่าแม่กิน
อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งทอดซอสเขียวหวานนะคะหนุนน่ากินน่ากินแล้วก็
ชิมก่อนนะ
อันนี้
เต้าหู้ทอด
น่ากินมากดูดิพองเชียว
และขนมปังหน้าหมูนะคะของคุณยายเลย
น่ากิน
นี่ คุณแม่ชิมเลย
ไก่เนาะ
เขาแม่กินอะไรไม่กินอะไร
แม่กิน
แม่แต่กินอะไร
แม่กินนี่หมูกรอบ
อ่าไม่กินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เหรอ
อืม อืมอืม
เขาอยากกินคั่วไก่ป่ะถามดิ
แม่ไม่กิน
มันต้องใส่
บอกไว้ให้กินไม่
ไอ้นี่นิดนึง
กิน
อ๋อ
นี่นะ อืม เฮ้ย เต้าหู้ทอดดีมากอ่ะ
อืม
มันจะแบบข้างในนุ่มเหมือนเป็นเต้าหู้ปลาเลยอ่ะ อร่อยอร่อย คำต่อไปนะ
สรุปว่า
อร่อยจริงนี่ไง เหมือนลูกชิ้นปลาทอดเลยอ่ะ
อืม
กุ้งซอสเขียวหวาน
อืมกินด้วยกันเหมือนเหมือนเหมือนลูกชิ้นปลา ไม่เหมือนเต้าหู้
จริงเหรอ เราเข้าไปพักผ่อนในโรงแรมมาสักพักหนึ่งนะคะ แค่ ยี่สิบนาทีเท่านั้น
ใช่
นี่เรากำลังจะออกมาเดินถนนคนเดิน ที่ตอนแรกเราบอกว่าเราจะไปวัวลายเออ
จะไปวัวลายแต่ว่าถาม พี่ที่โรงแรมเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แบบชั่วคราว
อือหือเพราะว่าเป็นตรุษจีนไง
มาเป็นงานแบบสามวันที่บอก
อ่าฮะตรุษจีนนะคะ แล้วก็บัวลายปกติก็ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
เมื่อวานลองเซิร์ฟไปแล้ว อืม
อืม
เมื่อวานลองเซิร์ฟไปแล้วก็ใช้ได้อยู่นะ
อืมแต่เมื่อวานไปไม่ได้ออกมา
ก็อย่า ปื๊ดไปนู่น
โอเคไป เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน
อย่าแบบ อย่ามากค่ะ
เนี่ยนะคะ ก็คือแค่ หน้าโรงแรมข้างหน้านั้นเอง
ไม่ถึงห้าร้อยเมตรอะ
ใกล้ๆเลยถือเป็นโชคดีของพวกเรา <laughs> ถนนแบบค่อนข้างจะโล่งมาก
เมื่อวานที่ลงมาเดินคือคนเยอะ
ไหน
นี่เลยเหรอ
ได้กันไปคนละตัวสองตัว
จะได้สบายใจ อันนี้ด้วยค่ะ
ใส่ใส่ถุงรวมกันหรือว่าแยกคะ
รวมก็ได้ค่ะเออแยกดีกว่าแยกดีกว่า
แยกดีกว่า
คนละห้องเดี๋ยว
เราใส่แบบตัวบานมากเก็บเลย
กลัวพี่นกจะบาน
เราตัวใหญ่เขาตัวเล็กอะ
นี่นะคะ ของคุณยายเหมือนกัน
อันนี้สวย
เนี่ยสีสวยเนาะลายน่ารักใช่
สวย
อืม
มีเครื่องกด
เนาะ เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากสุดถนนฝั่งนู้นเลยเนาะ
มาสุดฝั่งนี้เลย
ใช่ คือของมันก็จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะนะ
แต่ว่า
มี detail ต่างกันบ้างเล็กน้อยราคาก็ต่างกันแต่ละร้านอะเนาะก็ต้อง
เดินเดิน
เออใช่
แล้วก็เงียบมากเลยตอนนี้เริ่มมาตอนนี้เยอะเพราะว่าเขาก็มีตรวจแบบ
อืมมีแบบมาตรการป้องกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนแป๊บนึง เออเนี่ยก็คือมีทุกจุดเข้าออกเลย ไทยชนะด้วยนะคะ ใช่ป่ะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนอย่างอย่างตรงเนี้ย
มีทุก
ทุกจุดเข้าออกใช่ใช่
จุดที่สามารถเข้าออกได้
ปลอดภัยมาก
หัวท้ายแล้วก็ตรงกลางที่มันจะเป็นช่อง
เออ
มาจากโรงแรมมาจากรูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่รูซอย
ใช่ ใช่ ซอย
เออ
ก็คือมีทุกช่องนะคะ
อืม
ก็ปลอดภัยแหละจริงๆตัวจังหวัดเชียงใหม่อ่ะก็ปลอดภัยเหมือนกันเพราะว่าก่อนเข้าจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็เออทำแบบสอบถาม
ละเอียดมาก
มีเออแจ้งผู้ติดตามอะไรแบบเนี้ย อืมนะคะ
ใช่
มาได้นะ แล้วก็แวะมากินข้าวต้มอีกรอบ <laughs> ก่อนเข้าโรงแรมนะคะ อู้ นี่นะคะเราต้องมา จดสั่งข้าวต้มตรงนี้นะคะ หมูกรอบมาแล้วค่ะ โอ้ยน่ากินนะเนี่ยดู ติดมันนิดหน่อย ต้องชิมต้องชิม นี่นะคะ ข้าวต้มซี่โครงหมูเนาะ ส่วน อ้าว นี่ ของคุณแม่เป็น ข้าวต้มข้าวต้มรวมข้าวต้มรวมจะแตกต่างตรงที่ว่า มีหมูกรอบด้วย มีอะไรด้วยเนี่ย ไส้เออใส่ทุกอย่างนะคะ เรากลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ไปกินร้านข้าวต้มมาแปมก็ว่ามัน ค่อนข้างเฉยๆนะ ที่อร่อยเขาคือหมูกรอบ ส่วนตัวข้าวต้ม ค่อนข้างจะธรรมดานิดนึงนะคะ ส่วนความเห็นส่วนตัวนะ คนอื่นกินอาจจะอร่อย ก็ถ้าวันนี้อร่อยที่สุดแปมยกให้ข้าวซอยป้านกอ่ะ อืมข้าวซอยอร่อยจริงๆอ่ะ แบบต้องรีบไปเร็วนิดนึงนะ ต้องรีบไปให้เร็วนิดนึง เพราะว่ามันหมดค่อนข้างเร็วนะคะ โอเค ก็วันที่สองจบตรงนี้ละกันเนาะ พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วแต่ว่าเรายังมีที่เที่ยวอีกเยอะนะคะ ไปดูกันค่ะ